เคยได้ยิน Eisenhower Matrix กันหรือเปล่าครับ และประกันของเราเนี่ยจะอยู่ในช่องไหน Eisenhower Matrix เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการจัดการลำดับความสำคัญของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา เขาจะแบ่งออกเป็น 4 ช่องก็จะประกอบด้วย 2 แกนครับ แกนแรกจะเป็นความสำคัญ แกนที่ 2 ก็จะเป็นระยะเวลาหรือว่า deadline ที่เราต้องทำให้เสร็จ คราวนี้เราจะเริ่มจากช่องแรกที่มีความสำคัญน้อย deadline ไม่มี เช่นการดูซีรีส์ที่เราไม่ได้มีหน้าที่การงานในการต้องดูซีรีส์ดูแค่ความชอบแค่ความบันเทิงเฉยๆการเล่นเกมแบบฆ่าเวลาเขาแนะนำให้ควรลดลงภาษาอังกฤษใช้คำว่า delete เลยก็คือให้ตัดออกไปเลย เพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะไม่สร้างประโยชน์ให้กับตัวเราเองแล้วเนี่ยยังทำให้เราเสียเวลาและไม่สามารถทำกิจกรรมอื่นๆได้ ช่องที่ 2 ก็จะเป็นช่องที่ขยับขึ้นมาเริ่มมีกรอบเวลาที่จำกัดแล้วแต่ว่าความสำคัญกันไม่ได้มีมากเท่าไหร่เช่นการชำระเบี้ยค่าน้ำค่าไฟ การเก็บส่วนลดแอปช้อปปิ้งหรือว่าการจัดการอื่นๆที่เราสามารถมอบหมายให้คนอื่นทำได้ตรงนี้เนี่ยจะมีกรอบเวลาที่ชัดเจนมากขึ้นที่เราต้องรีบทำแต่ความสำคัญเนี่ยยังมีไม่ได้เยอะนี้ความจริงๆเขาก็แนะนำให้จัดการโดยวิธีการอื่นๆ โดยที่เราไม่ต้องไปจัดการเอง เช่นใช้แอปพลิเคชัน ใช้คนในการจัดการ เราจะได้เอาเวลาส่วนที่เราจะเสียไปกับกิจกรรมพวกนี้เนี่ยไปทำอย่างอื่นต่อได้ มาช่องที่3ช่องนี้จะให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับแต่ว่ากรอบระยะเวลา deadline ของเราเนี่ยจะไม่ชัดเจน ซึ่งเราจะทำตอนไหนก็ได้ ยังไม่ถึง deadline เก็บไว้ทำก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลย อย่างเช่นกิจกรรมอะไรบ้าง กิจกรรมวางแผนการเงิน การจัดการเรื่องประกันตัวเอง การจัดการวางแผนการลงทุนของตัวเอง รวมถึงการจัดการทางการทำงาน เตรียมงานส่ง พวกนี้ก็จะอยู่ในช่องนี้ เขาก็จะแนะนำให้เราจัดการช่องนี้ก่อนทำงานให้เสร็จก่อนก่อน deadline การไม่ได้ต้องรีบอะไรขนาดนั้น แต่เชื่อไหมครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จจะใช้เวลาส่วนใหญ่ประมาณ 90% ของตัวเองอยู่ในช่องนี้เลย ใช้เวลาในการจัดการวางแผนการทำงานต่างๆ การทำงานไว้ก่อน การวางระบบเพื่อจะให้ระบบไปทำงานในช่องที่ผ่านมา ช่องที่มีระยะเวลาชัดเจนแต่ความสำคัญน้อยๆเนี่ยก็เกิดจากการวางแผนในช่องนี้ แต่ช่องนี้เนี่ยมีความบอบบางมากเลย คือเราสามารถถูกแทรกด้วยกิจกรรมอื่นๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากรอบระยะเวลาของเราเนี่ยมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นทำให้เราแบบทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า ถ้าเราไม่จัดการช่องนี้เนี่ยมันจะไปเกิดช่องสุดท้าย ช่องที่เราต้องทำมีความสำคัญมากๆ และเราต้องทำทันที คือเรามีระยะเวลาที่จำกัดมากๆในการทำนะครับ อย่างเช่นอะไรบ้าง การที่เราต้องหาค่าใช้จ่ายมาเพื่อการรักษาตัวเอง มาเพื่อ deadline ที่เราจะต้องส่งงาน มันจะคอยกระตุ้นต้องรีบทำส่วนนี้ก่อน เพราะถ้าไม่ทำเนี่ยจะเกิดปัญหากับชีวิตของเรามากเลย โดยเฉพาะปัญหาเรื่องด้านการเงิน และก็เรื่องปัญหาสุขภาพ ถ้าเราไม่วางแผนทำอะไรมาก่อน ไม่ได้วางแผนแผนการเงินมาก่อน การรักษาสุขภาพการออกกำลังกายมาก่อนเนี่ยช่องสุดท้ายนี้จะหนักมากๆ เวลาเราเกิดอุบัติเหตุสักทีนึง เวลาเรามีปัญหาสุขภาพสักทีนึง เราก็ต้องไปนำเงินมาจากส่วนอื่นๆ ก็เราไม่สามารถย้อนกลับไปทำช่องที่ 3 ได้แล้ว คราวนี้เราก็จะรู้แล้วว่า Eisenhower Matrix ประกอบด้วยกี่ช่องอะไรบ้าง และเราควรเรียงลำดับความสำคัญในการทำกิจกรรมต่างๆ ในช่องไหนก่อน ในช่องไหนหลัง แล้วก็ช่องไหนที่ควรลด ถ้าเพื่อนๆมีข้อแนะนำหรืออยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ช่วยคอมเมนต์หรือว่า direct message โดยตรงได้เลยครับ